ครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุก้นตอนนี้เฮาอยู่หน้าออฟฟิศใหม่ของโตเกียวมิวสิกนะครับตอนนี้ช่างกำลัง renovate
แม่นครับผม
วันนี้ไปสั่งเฟอร์นิเจอร์เข้ามาไปสั่งโต๊ะไปสั่งเตียงไปสั่ง
หลายอย่าง
หลายอย่างอ่ะและนี่คือศิลปินใหม่ของเรานะครับผม
สวัสดีครับ
เปิดตัวเมื่อคืนนี้แล้วก้องวายุโตเกียวมิวสิก
เป็นจั่งใดแหน่ล่ะ
โอ้ยกระแสก็ดีอยู่เด้
เป็น
แต่ว่าตอนนี้นะก้อนจะเป็นนักร้องนะ
ครับ
ต้องมาถูออฟฟิศก่อนเพราะว่า เพราะว่าออฟฟิศเท่ามา renovate ออฟฟิศใหม่ออฟฟิศสามชั้นสิบสองห้องนอน
โอ้ ศิลปิน คือ
ศิลปินเลือกนอนเลย นอนได้แต่ว่าห้ามเอาผู้สาวเข้ามา
บ่มีผู้สาวเหรอเนาะบ่มีครับบ่มีโสดมาก
ผมมีเงินบอ โสด โสดสนิทเพราะว่าคอนเซปต์เจ้าของค่ายเขาก็โสดไงเออ
ๆแม่นครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งพี่น้องอันนี้คือออฟฟิศ ทางกำลังมาติดตั้งอุปกรณ์ติดตั้งกระจกติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ดูเฟอร์นิเจอร์รถหกล้ออ่ะคิดดู อ่าเฟอร์นิเจอร์รถหกล้อนะครับพี่น้อง
มือติดแอร์บ่
มา อันนี้กำลังเฮ็ด จอดรถได้สองคันนะครับซีเนเจอร์ซีเนเจอร์มาข้างก่อน ศิลปินเราไม่อดตายแน่นอนนะครับผมว่าจะมีเงินซื้อกินนี่คือโลตัสโกเฟสอยู่ข้างๆเลย <laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าไหมนี่อันนี้คือโลตัสโกเฟสอยู่ข้างค่ายเพลงข้างหน้าจะติดโลโก้ค่ายเพลงแล้วก็ปรับปรุงนิดหน่อยนะครับมา อันนี้อะไรนี่ลูกใครนี่ อันนี้ลูกช่างมาดิเฮ้ย ที่มึนแถวมา อันนี้เป็นเราจะติดกระจกตรงนี้นะครับ การกระจกติดแอร์ครับพี่น้อง แล้วก็นี่โซฟาเพิ่งสั่งเข้ามาใหม่ โซฟาสั่งเข้ามาใหม่ ตัวนี้จะเป็นโลโก้โตเกียวนะครับ นี่
เป็นได้ไหนเป็นได้ไหน
นี่ ใหญ่น้ำเฮียจะโซฟาพอเดี๋ยวลูกนะ ตัวลง
อันนี้สำหรับรับแขกนะครับผม
รับแขกขึ้นดิ่งเลย
ไปไปเบิ่งมาแบบใหม่ๆร้อนๆ
ตัวแฟนมาจังได้ ไป อันนี้ห้องข้างในมาส่องดูห้องในนี้เขากำลังติดตั้ง
จังหน่อย
อันนี้ห้องประชุม ห้องติดต่องานห้องบอสบิ๊กแล้วก็ใครมาประชุมห้องนี้ก็ได้เลยนะครับเพิ่งสั่งโต๊ะมาใหม่เลยโต๊ะแบบ luxury
โอเค
ไป
แค่ไปประชุมก็ได้
อันนี้เพิ่งติดเพิ่งติดว่าจะเปิดไหมครับพี่น้อง สร้างมาติดเฟอร์นิเจอร์โต๊ะกินข้าวเด้อ อันนี้
หลายสิ่งหลายอย่าง
นี่ครับโต๊ะ ของหลายอย่างหน่อยนะพี่น้องวันแรกเพิ่งเราเพิ่งเราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เนาะประมาณนี้เลย ไป ไปดูข้างบนกันเรา ห้องพักห้องสตูห้องไล่สดห้องอย่างอยู่ห้องเครื่องหมดพี่น้อง อันนี้ครับสร้างใหม่ได้หนึ่งตัวเลยกันเลย ห้องน้ำชั้นล่างก็จะมีสามห้องนะครับ
โอ้ห้องน้ำกวนเลยบ่นี่
อ่า คือเปิดไฟป่ะ เปิดห้องไหนนี่ นี่ป่ะ
น่าจะใช่ครับเอาปิดนี่
อันนั้นบันได
แสดงว่าไฟไม่ติด
เปิดเปิดมาจากข้างนอก
น่าจะเปิดข้างนอก
ห้องน้ำสามห้องแบบกว้างๆนะครับพี่น้อง แต่ว่า
ว่าอะไรต้องต้องเอา
บ้านในความสะอาดเพราะว่าแม่บ้านห้องเขาอ่าไปดูชั้นสอง
มียังสั้นนี่ครับนี่
สีเด็กท่าสีนะสีเด็กท่าสีใหม่ๆอยู่
มีสามชั้นเหรอ
ใช่ เปิดไฟหน่อยพี่ โอ้แต่เดี๋ยวผมเปิดไฟอยู่หัน
อันนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะคะคนนอกห้ามเข้านะคะ
อันนี้ห้องอะไรห้องเก็บอะไร ระเบิด
เก็บยาค่ะ
อ่าห้องเก็บยามันคลินิกได้ป่ะ เฮ้ยคลินิกเหรอเนี่ย
ต้องเก็บยา
ตอนนี้แอลคือไง
แต่นะเอาเตียงเอาเตียงเอาเตียงเข้าก็ได้นะ
เปิดเข้าไป ห้องนอนที่หนึ่ง อ่า
อันนี้ก็ห้องอะไร
อุ้ยเย็นอยู่ดิสูเย็นอยู่ดิ
เอา
อันนี้ feel แบบว่าเหมาะกับทำเป็นแบบสำนักงานแบบไลฟ์สดมาก
ใช่เนี่ย ดูสิ ห้องเยอะมาก เดี๋ยวผมจะมา
นี่คืออะไรของเหรอ
ปรับปรุงทาสีใหม่นะครับ ปรับปรุงทาสีใหม่เลย ใครอยากอยู่ห้องไหนก็อยู่ศิลปินน่ะ มันเหมือนออฟฟิศเทศบาลเลยนะดูบางที
อุ้ยอันนี้เราทำเป็นไลฟ์สดจะเลิศอยู่
แล้วห้องนี้กว้างดีว่ะ
ใช่
แต่สองห้องนะ
ก็จุดศูนย์กลางไงบริษัทโตเกียวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัดก็อาจจะ move มาอยู่ที่นี่ ง่ายต่อการคมนาคมมาเปิดไฟอะไรครับพี่น้อง
ไลฟ์สดเลย
เนี่ยขนส่งนี่ห้องนี้ทำเป็นห้อง stream ก็ได้หรือเป็นห้อง่
ใช
แล้ววิ่งนอนไหนไปเช่าห้องข้างมีอ่าง
โอ้ยเนี่ยแบบคือยังแบบคือไปสูงหลาย
แต่นี่ แต่นี่ก็แปดห้องสิบห้องนะ
ของอาร์ตของอาร์ต
เอามันขึ้นถึงชั้นสองได้
เต้
แมนก็ห้องนี่ไงประตูข้างเนี่ยก็รู้เหมือนกันนี่ไง
ใคร กว้างมากพี่น้องอันนี้นับเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกห้องแล้วนี่ชั้นสองหกห้อง
เราเสียงดังไหม
ห้องน้ำ
ข้างบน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 
ห้องน้ำคือ
หลายแฮะ
ไม่ไม่ไหว
ใครกินโกโก้เดนตาคุณไม่ต้องห่วงว่าชั้นละสามห้องน้ำนะครับ ดูห้องน้ำแบบเลิศเปิดไฟหน่อยปะ เปิดไฟให้หน่อย
มันหลายดีเลยของน้ำเลย
ห้องน้ำก็คือหมดปัญหาเรื่องการขับถ่าย
ไม่ต้องรอคิวนะ
ใช่
เนี่ยขึ้นขึ้นจากฝั่งนี้ได้ไม่ต้องขึ้นจากหนังสือยังไงประตู
ใช่ไหม
ถ้าจะเอาไปห้อง
เราจะต้อง renovate สีอีกประมาณ ชั้นละเดือนนะครับ เพราะว่าผมจะทาสีหมดเลย ปาร์คคือดีเทของบ้านไม่คนทาสีพอ
เดี๋ยวแกก็ต้อง
อันนี้ชั้นสาม
อันนี้เหมาะกับเป็นห้องนอนของศิลปินมาก
แอบเหมือนหอพักอยู่นะ เอาไปมาเนี่ย
ก็จะหอนอนศิลปินเลย
หนึ่งห้อง สองห้อง
เออนี่
สามห้อง
นี่ละนี่ละนี่ละ
อะไรจองอ่ะ
จ้องละ
สี่ห้องห้าห้องเท่าไหร่แล้วหกบวกเท่าไหร่แล้ว
หกบวกห้าเหรอ
หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดห้องละ ตอนนี้เป็นหอพัก
เหมาะ อันนี้เหมาะ
หอพักอ่า
ชายล้วน
ฟินแลนด์ชายล้วน
อันนี้เหมาะกับศิลปินด้วยน่ารักมาก
ห้องนี้โอ้โหมากเลยนะมีวิวมีอะไร
เนี่ย
ปิ๊ก หอพักชายล้วน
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 อันนี้ผู้คุมผู้คุมหอพักชายล้วน
เคยได้ยินไหมหอแต๋วแตกอ่ะ
หอแต๋วแตก นี่คือหอแต๋วแตกหอแต๋วแตกแหกโตเกียว
เนี่ยมันนิดหน่อยไม่เป็นไร
เอามีอีกชั้นหนึ่งเหรอ
ชั้นสามคืออะไรใช่พี่
อันนั้นเป็นโล่งแบบโล่งมากแบบเลิศ
ดาดฟ้า ข้างบนทำเป็นอ่าฟิตเนสให้กล้องวายุ
แมนครับผม
เล่นซิกแพคให้ เอฟ ซี ดู
จบมากพี่ก้อง เลิศ
ข้างบนอ่ะซ้อมเต้นได้นะตามจริง
อ้ายหอบไปเลย
เอากระจกมาติด
ห้องโถงเหรอ
หอบแล้วเดินทางข้างล่างเลย เป็นสองเดือนเหรอ
เนี่ยผมมาเจอ
เป็นฟิตเนสเป็นซ้อมเต้น
แมน พูดได้เลยดินี่
ได้แล้วเนาะเอาฟิตเนสมาลงเป็นชุดใหญ่เลย
เรียกมาประชุม
ได้หมดเลยนะครับอุ้ยเหมาะสมมากเลย
ครับ
<sighs> หอน
ไม่ได้เฮ็ดรีบบอก
อันนี้ก็เป็นเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นตรงนี้นะครับ อันนี้เข้าเมืองทางนี้เลย ห่างจากเมือง สามนาทีห้านาที ยาบาถอดกระซ้ำกระซ้ำมันเหลื่อมมาใช่เลยแหละไป
อันนี้อยู่ในเมืองอยู่ด้วยนี่
ในเมืองใช่ไหม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่รอบนอกไง
ไม่ใช่รอบเมืองเนี่ยรอบเมืองเกือบจะรอบแต่ไม่ใช่รอบยังแอบอยู่ในอยู่เพราะว่ามอไซค์ขี่ไปก็แป๊บเดียวไง จบมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ จะมาค่อยๆทำ เริ่มใหม่ก็คงไม่สายเราค่อยๆปรับปรุงเราค่อยๆพัฒนาพื้นที่อยู่อาศัยแต่ว่า ทุกอย่างอ่ะ perfect หมดสถานที่ข้างๆเป็นโลตัสถนนตรงข้ามเป็นเซเว่นเธอ
ใช่แขกมาก็รีสอร์ทฝั่งนู้น ไปได้เลยใช่ฝั่งนู้นรีสอร์ทแต่รถรีสอร์ท
เหรอ ไหน ตรงข้ามรีสอร์ทเหรอพี่
รีสอร์ท ใช่
เลิศมากนะ
นี่ไงรถแล้วรีสอร์ทแบบดูโอ้นี่ไงรถ
โอ้ยเลิศจบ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 
ตรงข้ามก็แขกมาก็สามารถพักได้เลย
โรงแรมอยู่ตรงข้ามเลยอะ
ตลาด
ใช่ตลาด
อะไรลูก
ตลาด ตรงนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ต์ตรงแยกไฟแดงเลยสามบุฟเฟ่ต์มังกรมังกรบุฟเฟ่ต์
เอามังกรบุฟเฟ่ต์นี่เหรอ
ใช่ตรงนี้ใช่
ร้านขายยาตะลงตลาดอาหารตามสั่ง
ปั๊มน้ำมัน
ครบ
ครบหมดเลยอ่ะ
ปั๊มน้ำมัน
จบที่เดียว
ขาดอย่างเดียว
ขาดยังครับ
ขาดอย่างเดียว ไม่มีร้านเหล้าเลยแถวนี้
มี
เหรอ
เปิดเองเลยนี่เขาปล่อยเพลงอยู่ตรงนี้
โอ้ไม่เอาแล้วไม่เปิดแล้ว โอเคนะครับพี่น้องนี่คือโตเกียวมิวสิกออฟฟิศใหม่ของเราและเจอกันชมใหม่เร็วๆนี้นะครับแล้วก็ฝากด้วยก้องวายุกับการคอนเสิร์ตแรกของเราพวกเราวันที่แปดนี้นะครับ
วันที่แปดนี้นะครับ
เพจอะไรบอก เอฟ ซี กดติดตามหน่อย
เพจ ก้องวายุครับผม
เป็นพันชิ้นเป็นเบาพันชิ้น
ว่าท่านในสิ้น
เบาพันชิ้น
เพจก้องวายุนะครับผมโตเกียวมิวสิคครับผมฝากติดตามมาเด้อครับผมแม่แม่พี่ๆนะครับผมฝากเอ็นดูในเด้อก้องวายุครับ
เออ โอเคนะครับผมฝากก้องวายุโตเกียวมิวสิกด้วยทองซื้อไม้อยู่พอซื้อเก่าซื้อเก่าไฮโลทีมลงไปแล้วเอาซื้อไม้ขึ้นมานะครับผมก้องวายุโตเกียวมิวสิกครับ
ครับผม ทองซื้อ ครับผม